อยากจะเบรกอารมณ์อันร้อนแรงสักนิดหนึ่งก่อนไหม
ค่ะ
เข้าสู่วาระที่เราตั้งใจจะบอกเล่า
ได้
เราคาดเลยนะ อารมณ์ของ คุณผู้ชมของคุณผู้ฟัง ร้อนฉาเร่าร้อนโกนกวายอยากรู้เรื่องหุ้นไอทีวี
ใช่
ใครโกหกเข้าใจ
ใช่ใครโกหก
ใจเย็นๆผมอยากจะเบรกโทนด้วยข่าวสวยๆงามๆสักหนึ่งข่าวได้ไหม
เขาอยากรู้เบื้องหลังนี่ด้วยนะนักร้องเรียนใครรับงานใครอ่ะเดี๋ยวมานี่ก่อนเดี๋ยวไม่ได้พูด
เอา อยากจะขั้นอารมณ์อยากจะผ่อนคันเร่งอารมณ์ด้วยข่าวสีสันเป็นความสวยงามของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง เขาอยู่ด้วยกัน วันนี้เขามีเรื่องที่งดงามของชีวิตเกิดขึ้นและผู้ชายนั้นเกิดความรู้สึกโอ้ย หัวใจมันเต้นแทบจะออกนอกอกเลย เกิดอาการเห่อสุดฤทธิ์ โพสต์อวด ออก Facebook อวดเลย ไปดู
ภาพ
ภาพต่อไปนี้ครับเชิญครับเอาขึ้นจอเลย แล้วผมจะบรรยายทับเลยนะโอเค นี่ก็คือ Facebook ของรังสิมันต์ โรม
อืม
ในภาพหนึ่งหญิงหนึ่งชายใช่ไหมหนึ่งชายก็คือชายโรมอันนี้ชัดเจน
ใช่ค่ะ อืม
หนึ่งหญิงนั้นเธอเป็นนางแบบสาวสวยจากประเทศอินโดนีเซียเป็น
อีวาน่าคูริเนียวาติเป็นภรรยาสาวสวยของคุณรังสิมันต์
ถูกต้อง
โรมนี่เขาอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมานานนมเนตั้งแต่คุณรังสิมันต์ออกมาขับเคลื่อนทางการเมืองออกมาเคลื่อนไหวเลยนะ
ถูกต้อง ใช่
เขาอยู่เคียงคู่ติดคุกนี่เขาอยู่เคียงคู่กันอืม
background นะอีวาน่าใช่ไหม
ใช่ค่ะอีวาน่า
background เนี่ย
ไม่ธรรมดา
อีวาน่าเนี่ยเธอก็เป็น ลูกจีน
อืม
สัญชาติอินโด
ค่ะ
หน้าตามันก็หมวยอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าไปเกิดไปโตแล้วก็ถือสัญชาติอินโดอาชีพดั้งเดิมก่อนหน้านี้เธออยู่บนแคทวอล์กเธอเป็นนางแบบ
หมวยสวย
อีท่าไหนก็ไม่รู้มาคลิกกับหนุ่มโรม แล้วก็แต่งงานกัน ปรากฏว่า โรมแกโพสต์ ในมือของโรมก็ถืออะไร
เป็นที่ตรวจครรภ์
เป็นที่ตรวจครรภ์
ขึ้นสองขีดที่ตรวจครรภ์เขาแปลว่า
มันขึ้นสองขีด
ผมเมียผมท้องแล้วเอาง่ายๆเมียผมท้องแล้วครับอืม
เมียท้องก็ยังโพสต์อวดนะโรมนะเห่อสุดๆ
ธรรมดาไหม คนแบบเพิ่งแต่งงานไม่นานมั้งพอมีลูกก็อาจจะดีใจอืม
เห่อสุดๆ จะเรียกว่าเห่อลูกหรือเห่อเมียนะไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเห่อลูกใช่ไหม
เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้ อืมดีใจไงมีน้อง
โพสต์อวดเมียผมท้องแล้วครับ ไม่มีคำบรรยายใดๆที่จะบอกเล่าความรู้สึกตอนนี้ได้ครับอีกหนึ่งเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในปีนี้
ยินดีด้วยนะคะคุณรังสิมันต์ โรม
โอเค
มีลูกก็จะเป็นครอบครัวสายใย